ชานม ทำไมอยู่สูงจัง ฮะ นี่ อยู่นี่ อยู่นี่ เชือกอยู่นี่ ของเล่นหนูอ่ะ นี่ ไป ไปเอาไป อยู่ตรงนี้ นี่ นี่ เอาไง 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 อุ้ย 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 เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก อือหือ เอา ตกแล้ว อยู่นู่น เอาไหม ลงมาเอาไหม เอา ตก ไป เอาไป เอา ไปเอาสิ เอา เอายังไง เอายังไง ไป เอาไป เร็ว แน่ แน่ หวงเหรอ จับหน่อย จับหางหน่อย <laughs> จับหางหน่อย จับหน่อยได้ไหม จับหางหน่อย จับหางหน่อย นี่ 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 นี่หางใครเนี่ย ตีก้น ตีก้นเลย เห็นนกไหม เปิดหน้าต่างให้ดูนก มีไหม มีนกไหม หืม มีนกหรือเปล่า เห็นไหม เห็นนกไหม เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก เดี๋ยวตกปุ๊ลงมา เดี๋ยวตกปุ๊ลงมาเลย อุ๊ย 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 อยู่ไหน อยู่ไหน <laughs> อยู่ที่คอตัวเองนะ เอ้า เอ้า หายไปไหนแล้ว เอ้า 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 ไป ไป มานี่ มา มา มาเล่นทางนี้ มาเล่นทางนี้ มา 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 เว้ย ไปแล้ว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  มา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  อยู่ที่ตะกร้าน่ะไปไปเอาไป เสร็จเลยเอาไปทิ้งแล้ว เอาแมวไปทิ้งแล้ว เอาแมวไปทิ้งแล้ว อยู่ในตะกร้าแล้ว เอาไปทิ้งไหนดี เอ๊ะ ไป ไป เอาไปทิ้งได้ไหม ได้ไหมเนี่ย ดูดูดูทำท่าจะกระโดด เอาเอาเอา โอ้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  โอ้โห โลดโผนจังเลย หืม ชอบโลดโผนใช่ไหมชานม เล่นดีๆไม่เล่น ไม่ให้ อยู่นี่ อยู่นี่ อยากได้ก็มาเอา อยากได้ไหม อยากได้ไหม <laughs> เอ้ยตกตกตก โอ้โห รับได้ด้วย แย่งกัน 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 เล่นไม่เบื่อเลยนะเชือกเส้นเดียวเนี่ย เล่นได้ไม่มีเบื่อเลยใช่ไหมชานม เชือกเส้นเดียวเนี่ย เล่นได้ทุกวันเนาะ โอ้ยตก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  ตก ตกแน่แน่ <laughs> เฮ้ยเนาะ เอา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  ไป ตก อยู่ในตะกร้า เฮ้ยเฮ้ย นู่นนู่นอยู่ในตะกร้าแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหน นี่นี่อยู่ในนี้อยู่ในนี้ เห็นไหม นี่อยู่ในนี้อยู่ในนี้ ทำยังไงดี นี่นี่อยู่นี่ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เอาได้ไหม โอ้โห เอาได้อีก เอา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  เอา มือติด <laughs> ยานมเอ้ย อยู่ไหน อยู่ไหน พอแล้วนะ เหนื่อยแล้ว พอแล้วนะ นะ เหนื่อยแล้ว ทำงานอื่นไป เดี๋ยวไปทำงานอื่นก่อนเนาะ เล่นกับชานมทั้งวันไม่ไหวอ่ะ ไม่ได้ทำงานเลยนะ โอ้ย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  ชอบให้คนมาเล่นด้วย เดี๋ยวทำงานก่อนนะ ชานมพอก่อนนะ ค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ชานม สวัสดีก่อนแล้ว สวัสดีก่อนแล้ว สวัสดีก่อน ยังอีกรอบนึง โอ้ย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  ชานม กลายเป็นแมวตะกร้าไปแล้ว หมุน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